วันนี้สอบวันที่2เราสอบเสร็จกันแล้ว ตอนนี้กำลังจะมาทำส้มตำปิกนิกไก่ย่าง โอ้โห เตรียมพร้อมมาก
แบงค์ไหมล่ะแบงค์20
เอาวางนี่ไหม
เอาวางข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวมันร้อน
10เก็บไว้ทำไมอ่ะ
เออวันนี้ดีกว่า แล้วก็จะทำส้มตำนี่เตรียมพร้อมเลย กินเลี้ยงเล็กๆ <laughs> ฉลองการสอบเสร็จ
40เก็บไว้ตัวหนัง
วันนี้สอบวันที่2วิชาเดียวคือชิลมากอะแต่ก็ยากอยู่นะ
กลับได้เลยไหม
ยากข้อแรกอะ
ยังไม่ได้
ไม่รู้ว่ามาจากไหนต้นฉบับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ข้อสุดท้ายอะ
นั่งรอก่อนพี่
ข้อแรกคืออินเดีย
ศาสนาพุทธอะนะ
เออ
มาจากอินเดียเหรอ
ใช่พระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียนะ
อ้าวจริงเหรอ
เออ ง่าย
ผิดแล้วงั้นอะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ก็นึกว่าอินเดียแบบนับถือแบบว่าอะไรนะพราหมณ์ฮินดูอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
อินเดีย
อ้าวเหรอ
เอ็มเบโล
พระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียนะ
อ๋อ
มีต้นโพที่พระพุทธเจ้านั่งแบบวิปัสสนานั่งอะไรนั่นน่ะ
อืม
อยู่ที่อินเดีย แต่มันเหลือแค่ตอแล้วนะต้นโพนั้นนะ
เหรอ
เออเหลือที่ตอแล้ว คนส่วนใหญ่ที่เขาไปแสวงบุญนะเขาชอบไปอินเดียไม่เห็นหรอเพราะว่าเป็นศาสนา
ผิดตั้งแต่ข้อแรกละ <laughs> ผิดตั้งแต่ข้อแรกละ
ถิ่นกำเนิดศาสนาพุทธที่อินเดีย คนส่วนใหญ่เขาชอบไปแสวงบุญไปอะไรเงี้ยเขานับถือศาสนา
ให้ช่วยทำอะไรหรือเปล่า
สายเหรอ
ลุกขึ้นไปเอาของให้หน่อยเซ
แกะกระเทียมไหม
ได้
ไปสูบบุหรี่กันดีกว่า
อยู่ไหนอะกระเทียม
ที่ไหน
ไปเอา
สูบเนี่ยสูบตรง
ห้ามสูบบุหรี่
ของบนห้องให้หน่อยดิเดี๋ยวให้เด็กมันขึ้นไปเอาได้เดี๋ยวผมไปตลาด
เออใช่ไปตลาดกับรู้ปะ
ขอสูบบุหรี่ก่อน
ก็ไปเนี่ย
โอ้โหแบบเป็นแม่ค้าส้มตำได้เลย
แม่ค้าส้มตำก็แม่ครัวนั่นแหละ สับเก่งมาก สายด้วย
ถ้าเป็นเราเนี่ยเอานี่มา
เอาที่ขูดใช่ไหมเออ น่าจะเอาที่ขูด
ไม่สับแบบนี้อร่อยกว่านะ
เออแต่ว่าชอบสับไงก็เลยเอาแบบสับ ฉันก็ไม่ค่อยชอบขูดเท่าไหร่ สับอร่อยเนาะ
น่ารักมากอ่ะ
ฉัน
แต่ละอย่าง
มันเหลือมาตะมุตะมิ
ตะมุตะมิอ่ะ
ปีใหม่ฉันไปแคมปิ้งใช่ไหม
อ๋อ
ไปแคมปิ้งกับแฟนแล้วก็เอาทุกอย่างไปอันเนี้ยกระปุกอันเนี้ยเออผงชูรสเกลือน้ำปลา
ผงชูรส น่ารักมาก
รส ดีไปทำกับข้าวกินที่แคมปิ้ง
ครูมากินส้มตำด้วยกันนะ
คนมากินส้มตำเดี๋ยวฟุก
มีไก่ย่างด้วย
กระดอกกระเดี่ย
กระ
กระดอกกระเดียก็คือไม่มีแรง
ไหมพี่
อะไรนะกระโดดกระเดี่ยคืออะไรนะ ไม่มีแรงไม่มีแรงใช่ไหมอ่ะคำถามเอาคำถามใหม่ดูขอถ่ายหน่อย อะไรอ่ะ
กระรอกกระเรียกคือ
กระดอกกระเดียแปลว่าอะไร
กระเดีย
กระดอกกระเดีย
ไม่รู้อ่ะแต่เห็น
ภาษาอีสานกับภาษาลาวก็คล้ายกัน
มันไม่ให้กรอบ
กระดอกกระเดียคือ
แรงไง
ไม่ใช่
เม็ด
ภาษาเหนือเป็นแบบนั้นเหรอ
ไม่พี่ยังไม่รู้ความหมายกระดอกกระเดีย
กระดอกกระเดีย
กระดอกกระเดียกระดอกกระเดีย
กระดอกกระเดีย
ต้องใส่เดียเดีย
แปลว่า
หนา
อ๋อไออย่างปลาล่ำปลาเหลือ
อะไรนะภาษาเหนือ
ไออย่างปลาล่ำปลาเหลือ
อีกอันหนึ่ง
มีหลายมี
มิจิริ
มิจิลี
มืดมิดเลย
มิจิรี
ก็คือมืดมืด
ไม่ใช่ ก็คือเงียบกิ๊บเลยอย่างเงี้ย
เมื่อบาน
เมื่อบานกลับบ้าน
กลับบ้าน
ถูก
มิจิริโอเค
แซ่บมาก
มาก
แม่ค้าส้มตำแซ่บมาก
ดูท่านั่งก่อน
ดูท่านั่งไหมคะ ว้าว
ยังไม่สะอาดแน่นอน
ล้างมือหรือยัง
จะรั่วไปตลาด
ล้างมือแล้ว ให้ผมล้างโชว์ไหมถ้าคนสงสัยในตัวผมขนาดนี้
เออ
มีเขาไม่ต่อยเอาไม่มีครับมีเนื้อกับไก่
เอาไส้กรอกลูกชิ้น
ตำส้มตำก่อน
เอาที่มันไอ้นี่แล้วนะพี่ไอ้ที่มันทำไอ้นี่แล้วอะทำแบบ
ไหนอ่ะ
นี้แล้วอะอันนี้ยังไม่ได้ทำ
อันนี้ฝีมือใครตำเนี่ย
ฝั่งนี้
พี่ทับทิม ไหนผงชูรสอยู่ไหนอ่ะ
พี่ตำเองอันนั้น
นี่
ไม่ได้นอน
ใส่ผงชูรสก่อน
กลับเลยครับ
บาย
ระวังจำข้างล่างแก
ข้างล่าง
เอาเลยเอาเลยมาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเนี่ยน้องเขามีหลายคน
เนี่ยไก่ย่างก็มีเนี่ยหยิบเลย
ไก่ย่างก็มีนะมากินได้
ไก่ย่างส้มตำ
เนี่ยไก่ก็มี
เดี๋ยวย่างใส่จานนี้ไว้ให้ครูหน่อยนะเดี๋ยวจะไปให้ครู
ก็จะไม่
เช็ค
เอ้าน้องอีกคนนั้นไปไหนแล้ววะ
ตอนเช้ากับตอนเย็นแค่สอง ตอนนั้นไม่ได้สอบ ไม่ไปข้าว
น่าจะเผ็ดอ่ะ
ถ้าเผ็ดพี่ชอบ
เหรอ
ไม่เป็นไร
มันจะเค็มๆหน่อย
เขียวแดง
เอาเขียว
แล้วอันนี้แก้วอะไรอ่ะ
แก้วน้ำอะไรเนี่ยข้าวเหนียวจิ้มเลย นี่อร่อย
โอ้ย
ผมจำรอบผิวบุหรี่ผมได้
ชั่วหันไปทางอื่นนะ
ตำชั่ว โอเคเสร็จละ
เราทะเลาะกันคุณมาเกี่ยวอะไรด้วย ทำไม
ไส้กรอกไปปิ้งไส้กรอก
เดี๋ยวหนูปิ้งให้เดี๋ยวเพราะอยู่ใกล้ พี่ยุ้ยชิมดู เผ็ดอ่ะส้มตำอ่ะ
กินเผ็ดไม่ได้
กินเผ็ดจับๆ กินข้าวหน่อย <laughs> หิวหรอ
หิวเหมือนกัน
ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำเข้ากันสุด
ไหนห่อนึง
เส้นไป อุ้ยระวังระวังกล้วยจะล้ม มันเบาไง
ทำไมอันนี้มี3 อันอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาไม่มาทำเองเหรอ
เขาทำไม่เป็น
คนไทยกิน ทำให้เขาเลยทำให้ ยังไงเขาก็จ่ายตังค์แล้วเออทำให้เขาเลย เอามาใส่
หนูตำไทยไม่เป็นนะ
มาเดี๋ยวพี่ตำ
ตำเป็นแค่ตำลาว
ตำไทยพี่
น้องม่อนไม่มากินหรอ
ไม่กินสิ
โอ้เด็ก
ไก่ย่างส้มตำ ไปแล้วเหรอ
ฝากซื้อน้ำแข็งได้ไหม
เปอร์เซ็นต์กระเทียม
ไม่อร่อย
ๆเล็กๆอะนะ
เอาไงเอออันนั้นถ้วยเพียง
น่ารักนะ
น้ำปลา
ตอนไปปิกนิกปีใหม่ไงนะเห็นไหมเชฟ
ผมก็กำลังดูอยู่เลย
เดียวไม่เลยเห็นไหม
เชฟ
บอกอยากเอาแบบไม่ไหม้ผมว่าไม่ไหม้ไง
เอาแบบไม่ไหม้อ่ะไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้
ใช่
ไม่ไหม้เนาะไม่ไหม้
ปลาร้าเยอะๆมันจะได้นัวๆ
แสบอยู่
แสบยูไปว่า
แสบอยู่
น่ารักนะ
น้ำปลา
ตอนไปปิกนิกปีใหม่ไงนะเห็นไหมเชฟ
ผมก็กำลังดูอยู่เลย
เดียวไม่เลยเห็นไหม
เชฟ
บอกอยากเอาแบบไม่ไหม้ผมว่าไม่ไหม้ไง
เอาแบบไม่ไหม้อ่ะไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้
ใช่
ไม่ไหม้เนาะไม่ไหม้
ปลาร้าเยอะๆมันจะได้นัวๆ
เป็นไร
แสบอยู่
แสบอยู่ไปว่า
แสบอยู่ไปว่า
แสบอยู่ ยัง หมุนอยู่เนี่ย
หมุนอยู่โอเคอันนี้มันจะไหม้แล้วนะ
มันยังไม่ยังอันนี้มันใกล้อร่อยแล้วมันใกล้อร่อยมันต้องให้เกรียมนิดนึง
ชิมดู
ใช่ต้องเกรียม
ใช่ชอบเกรียมเหมือนกัน
แม่อร่อยก็กินเลยเด้อชิมกัน
อร่อยอร่อย
ชิมฝีมือครูกัน อร่อย ขนมเส้นมาวางนี่ดิ
ขนมเส้นที่บ้านเรียกขนมเส้นครูคนเหนือเรียกขนมเส้น
ปลาแรด
แซ่บ
ครูเรียกข้าวปุ้น
อร่อย
ข้าวปุ้นอยู่ลาวเรียกเหมือนกันไหม
ใช่ข้าวปุ้น
พูดแปลอันไทยไทยไทยกับอันนา
เวลาสอนไทยบางทีครูก็เลยตกลาว
นี่ก็ตก
หนูก็เหมือนกัน
ปูใส่ไอ้ผงชูรสเยอะมากเลยอ่ะ
หนูว่าหนูใส่เยอะแล้วนะ
ผงชูรสอันนี้ใส่นิดเดียวมันก็นัว
นัวมากก็พอๆกันอ่ะนุชกับครูอ่ะโอ้นัว
แต่หนูว่าจะหลายคุณจักบอก
แม่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ไม่กินเยอะไงบ้านเราแบบ
แต่แม่หนูกินเยอะมากผงชูรสอ่ะ
แต่ใครว่าคน
แต่งงตรง
ที่ว่าบางคนที่เขาไม่กินผงชูรสอ่ะรสชาติเป็นยังไงอ่ะมันจืด
ใครบอกว่าครูตำไม่อร่อย
แซ่บ แล้วแต่บางครั้ง ก็เลยปกติเลยไม่ค่อย
นี่แหละเนาะทุกคนอยากจะบอกว่าสนุกมากเวลามาเรียนนี่แบบ
แล้วเนี่ย
สนุกสุดๆเลย มีแบบว่ามีทั้งลุ้นแล้วก็มีความตื่นเต้นมีความสนุกสนาน
ได้เจอเพื่อนไม่เหงาเนาะ
ไม่เหงาไม่เหงา อ่ะเริ่มใหม่ ชื่อครูอะไรนะคะ คุณ
ในไลน์น่าจะมี
มันขึ้นภาษาอังกฤษนี่ คุณใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอสำเภารอเรือนอนเนียนกำลัง
พอสำเภา นี่เหรอคะ ใช่ไหม
ใช่
กุลพรรอเรือ
นอนเนียนกลัน
รอเนน
ภาคเรียนที่1/2568
แค่นี้ใช่ไหมกุลพร
168ค่ะ1/2568
อะไรอะยังไง
ใช่สถานที่พบกลุ่มจันหุ่นบำเพ็ญ
กุลพรอะไรนะบุญ
ครูบุญมี
ครูบุญมีครูอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะเขียนสองฝั่งเหมือนกัน
บุญมี ถูกไหมคะ
ไปให้ครบเด้อ
ถูก
โอเค ชื่อของคนไทยนี่แบบ ยากมากอะ แต่ละตัว
ไหนอะ
เนี่ยค่ะ กุลพรภูบุญมี
ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยสตีฟทำไมไม่มานั่งเขียนกับพี่เขาล่ะหรือมานั่งไม่ได้อ๋อ
อันนี้พอสำเภานะคะ กุลพรภูบุญมี
ນີ້ກໍຈະເປັນພາບບັນຍາກາດຂອງການມາຮຽນຢູ່ໄທເນາະ ຢາກຈະບອກວ່າສະໜຸກສະໜານເຮຮາມາກ ໄດ້ທັງເພື່ອນໃໝ່ ແລະກໍໄດ້ທັງຄວາມຮູ້ເພີ່ມດ້ວຍ. ຄືທຸກຢ່າງມັນກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍ ແລະກໍບໍ່ໄດ້ຍາກສະເໝີໄປເນາະ ກໍຄືມັນຕ້ອງຢູ່ເໜືອຄວາມພະຍາຍາມຂອງເຮົາຢູ່ແລ້ວ. ແລ້ວຕອນນີ້ນຸກກໍກຳລັງຝຶກຂຽນຊື່ຄູຢູ່ເນາະ ຢາກຈະບອກວ່າຊື່ຂອງຄົນໄທນີ້ຄືຍາກມາກ ຄືຈະຕ້ອງຝຶກຂຽນໃຫ້ຖືກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈະຕ້ອງລົງທະບຽນຮຽນໃໝ່. ຄລິບນີ້ນຸກກໍຈະມາປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ນຸກກໍຂໍຕົວໄປກ່ອນເດີ ສະບາຍດີ.